คือชื่อศรรามน้ำเพชรอ่ะกว่าเราจะ มาถึงจุดนี้ได้ครับ ก็ยี่สิบปีนะครับมันไม่ได้สร้างขึ้นได้แค่แบบวันสองวันมันก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยมันคือหน้าที่ครับมันคือหน้าที่ที่เราจะต้องมาปกป้องลูกน้องในทีมงานนะครับถึงแม้ว่ามันจะมีกระแสตีกลับมาก็ตามแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำอ่ะเราทำไปเพื่ออะไรและเราทำเพื่อใครและหลายคนก็คงจะรอแบงค์เนี่ยออกมาชี้แจง ประเด็นตรงนี้อยู่แล้วนะครับจริงๆแล้วเรื่องราวต่างๆเนี่ยในมุมของแบงค์มันไม่น่าเป็นประเด็นทางสังคมที่มันจะใหญ่โตขนาดนี้ประเด็นแรกเลยละกันที่ว่า ตัวแบงค์นะครับไม่ได้คุยกับนุ่นทำให้นุ่นอึดอัด
อืม
จนต้องลาออก
อืม
ครับเรื่องการลาออกของนุ่นเนี่ยบอกเลยว่ามันกระทันหัน
อืม
มากๆแล้วก็มันก็ไม่ได้มีสัญญาณเตือนมาก่อนนะครับในรูปแบบของการตัดสินใจเนี่ยก็คือทุกคนรู้พร้อมกันหมดเลยทางโซเชียล นะครับแล้วโดยที่เรายังไม่ได้มานั่งคุยกันเลยว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุที่แท้จริงอะมันคืออะไรมันมันมีประเด็นที่ว่าแบงค์ไม่ดูแลความรู้สึกของนุ่นอะไรเงี้ยคือจะถามว่าดูแลเนี่ยแบงค์ต้องถามว่า ต้องดูแลเรื่องอะไรบ้าง หนึ่ง อย่างล่าสุดที่มีประเด็นดราม่า ที่นุ่นเจอดราม่าตอบคำถามแฟนคลับแบงค์ก็ให้เข้าเข้าไปให้คำปรึกษาในฐานะของผู้ที่มีประสบการณ์มาบ้าง สองการดูแลเรื่องภาพลักษณ์เวลาที่นุ่นไม่ได้มาทำการแสดง ทางคณะเราก็ปกป้องและก็รับมือกับความคาดหวังของคณะเจ้าภาพเนี่ยคือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดและประเด็นต่อมาคือ แบงค์ตึงทั้งหน้าเวทีและก็หลังเวที ยิ่งประเด็นเนี้ยยิ่งด้านหน้าเวทีแบงค์ขอยืนยันตรงนี้เลยว่ามันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพราะว่าแบงค์มีการจัดการกับความรู้สึกอย่างเช่นแบงค์ไม่เคยเอาความเครียดหรือเอาความเหนื่อยเนี่ย มารวมกับการทำงานอยู่แล้วผลงานด้านหน้าเวทีอ่ะมันสำคัญที่สุด แฟนคลับจะต้องได้รับความสุขอย่างเต็มที่ที่สุดส่วนด้านหลังเวทีเนี่ยมันอาจจะเป็นภาวะของความตึงเครียดของแต่ละคนในการทำงานของแต่ละวันทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองพอทุกคนออกไปแสดงเข้ามาหลังเวที ก็จะอยู่กับที่ตัวเองแล้วก็ไลฟ์ ไลฟ์ TikTok คุยกับแฟนคลับ มันเลยทำให้การพูดคุยกันหลังเวทีอ่ะมันน้อยลงกว่าแต่ก่อนมากๆเราอ่ะร่วมงานกันมาแปดปีนุ่นอยู่คณะแบงค์มาแปดปีและเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบเพื่อนนะครับแบบเพื่อนอ่ะเป็นชนิดที่ว่าเราคุยกันได้หมดทุกเรื่อง เรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเรื่องอะไรเราปรึกษากันตลอดหาทางออกกันตลอดก็อยู่กันมาได้จนถึงแปดปีจริงๆครับมันจริงๆมันไม่มีเรื่องไหนเลยที่เราจะจะแบบว่าคุยกันไม่ได้และคุยกันไม่รู้เรื่องครับทุกเรื่องมันปรึกษาและมันก็หาทางออกได้หมดอ่าอย่างประเด็นเรื่องด้อมคู่จิ้น
อืม
นะครับอ่า คือแบงค์กับนุ่นก็คุยกัน คุยกันเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบหกนะครับที่ผ่านมา คุยกันว่าเออเนี่ยรู้นะว่ามีมีด้อมจิ้นแบงค์นุ่นคือมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แบงค์แสดงกับใครเนี่ยก็จะมี ด้อมจิ้นมาตลอดอยู่แล้ว เราไม่ได้ห้ามครับในการที่มีด้อมจิ้นเนี่ยคือหมายความว่าแฟนคลับเขารักเขาชื่นชอบเราแต่ว่าวันนั้นน่ะบังเอิญว่า ในไลฟ์ของเพจแบงค์สอนเนี่ยที่แบงค์กำลังแสดงอยู่กับน้องปอยเนี่ยมีแฟนคลับท่านหนึ่งมาคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่สร้างสรรค์มันเป็นการเปรียบเทียบแบงค์ก็เลยแบบมองว่าที่ตรงเนี้ยมัน มันถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาที่มันจะแก้ลำบากนะก็เลยจะคุยกับนุ่นว่า อ่า คือแบงค์อยากให้นุ่นน่ะสื่อสารกับแฟนคลับให้คุณน่ะไปสื่อสารกับแฟนคลับของคุณเอง เพราะแบงค์เชื่อว่าคนที่สร้างด้อมจิ้นแบงค์นุ่นเนี่ยเป็นแฟนคลับของนุ่นเป็นแฟนคลับของดำดง ทำไมเขาถึงสร้างด้อมเพราะว่าเขารักและเขาชื่นชอบแบงค์ก็เลยให้เกียรตินุ่นอยากให้นุ่นเนี่ยไปสื่อสารเขาหน่อยยิ่งศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบมาแจ้งด้วยตัวเอง เขาต้องยินดีให้ความร่วมมืออยู่แล้วไม่ได้ต่อว่าเลยนะครับเราคุยกันแบบเพื่อนเลยยังไม่ได้ ได้ข้อสรุปกันเลยว่าจะยังไงก็พอมาวันที่ยี่สิบเจ็ดก็ไม่เจอแล้ววันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนุ่นส่งข้อความมาหาหาพี่นุ่นที่คนรับงานพอพอพี่เฮนรู้เนี่ยพี่น้ำเพชรนะครับก็รีบไลน์ไปหาเลยแต่ว่านุ่นไม่ไม่ได้เปิดอ่านอะไรแปลกใจมากครับแปลกใจมากเพราะว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลยก็ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ้ยมันสาเหตุที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไรช่วงที่นุ่นมีกระแสครับ เข้าใจครับว่าแฟนคลับทุกคนรักและก็หวงและก็ห่วงนุ่นหลายๆคนที่เข้ามาใกล้หลังเวทีครับเข้ามาในไลฟ์อะไรเงี้ยก็โดนดราม่าหมดเลย ทุกคนก็ ก็เลยต้องระวังตัวก็ต้องปรับตัวนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งในเหตุผลเหมือนกันครับทุกคนก็ต้องระวังตัวครับคือเราไม่ได้คิดอะไรเราก็มาไลฟ์กันสนุกสนุกครับแต่บางคนก็ มาเกาะอ๋อมาเกาะกระแสเหรอ ทำไม หรือแม้แต่การแสดงหน้าเวทีที่เรามีการตีหัว แบงค์เองก็ยังโดนเลย ทำไมตีแรงจังอ่ะเราก็ต้องปรับกันไป มันเสียใจมากครับมันเสียใจมากการที่เสียเพื่อนคนนึงเพื่อนร่วมงานนะครับใช่ นุ่นเป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถอ่ะมีความสามารถในในการทำงานอะไรเงี้ย แต่ก็พอถึงตอนนี้มันก็ ก็ยังงงอยู่มันก็ยังมีคำถามในใจอยู่ว่า เรื่องอะไร อย่างที่นุ่นบอกว่าอะไรนะที่ทำงานคือ safe zone ใช่ไหมครับ ในการในการทำงานนะในมุมมองของแบงค์นะครับหลังเวทีอ่ะทุกคนก็ต่างก็มาทำงานเนาะแล้วมันก็หลังเวทีมันมีปัญหามันมีอะไรจุกจิก แบบเยอะมากที่เราจะต้องแก้ปัญหาบางทีก็ต้องแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้านะมันก็บางทีก็ต้องตักเตือนหรือปรับกันไปนะตอนนั้นอะไรเงี้ยซึ่งที่ทำงานตรงเนี้ยมันวุ่นวายมาก และแต่ละคนน่ะเราไม่รู้ว่า ตอนเนี้ยคุณเนี้ย มีอะไรเรื่องราวอะไรในใจบ้างใครกำลังทุกข์ใครกำลังเศร้า บางทีเขาก็บอกให้เรารู้บางทีเขาก็เก็บเอาไว้ใช่ครับแม่ก็เลยมองว่าที่ตรงเนี้ยมันไม่เหมาะที่จะเป็น safe zone แบงค์บอกแล้วว่ารับงานนอกได้แต่ขออย่างเดียวอย่ากระทบกับงานลิเก บอกกับทุกๆคนเลยครับเพราะว่าหลังจากที่มีกระแส fever เนี่ยหลายๆคนในคณะเนี่ยคือดังมากๆมีงานนอกติดต่อเข้ามาก็ อยู่ในเงื่อนไขเดียวกันครับรับงานนอกได้ขออย่างเดียวงานหลักงานลิเกเราอย่าให้กระทบ ก็ถามคุณแม่อยู่นะครับว่าคุยอะไรบ้างเนี่ยก็นุ่นก็เข้ามาขอโทษครับขอโทษแบบถ้าทำอะไรผิดไปอะไรเงี้ยแต่แม่แบงก์ก็ก็ ถามกลับไปว่า
เป็นเพราะอะไร
ทำไมไม่เข้ามาคุยกับป้าก่อน
อืม
ทำไมถึงเลือกที่จะ ไลฟ์ก่อน เพราะว่าวันนั้นที่นุ่นไลฟ์วันที่หนึ่งที่นุ่นแจ้งนะครับทุกคนรู้พร้อมกัน พอไลฟ์เสร็จ นุ่นก็ โทรมาหาแม่แบงค์ หลังจากไลฟ์แล้ว ผมบอกว่าป้าหนูขอหยุดนะหนูไม่ได้มาเล่นแล้ว วันที่หนึ่งนะครับวันที่สี่นะครับก็ เข้ามากราบลาอย่างเป็นทางการครับก็อยากรู้นะครับอยากรู้คือเหตุผลนะตอนนี้ที่นุ่นตัดสินใจลาออกเนี่ย เอ้ยมันคือเหตุผลอะไรเพราะว่าอย่างที่ ถ้ามันเป็นเหตุผลจากที่นุ่นไลฟ์เนี่ย มันเป็น มันเป็นเรื่องที่เรา หาทางออกร่วมกันได้นะอืม เพื่อนกันมาแปดปีอ่ะ นุ่นก็ต้องรู้จักแบงค์แบงค์ก็รู้จักนุ่นดี ตารางงานแสดงเลยครับความเชื่อใจของเจ้าภาพกับทีมงานของเราแล้วก็ผลงานด้านหน้าเวทีของเราอ่ะยังเชื่อมั่นกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่ได้กระทบอะไรคือทุกคนได้รับผลกระทบหมดเลยนะจากประเด็นตรงนี้ครับเพราะว่า เอฟ ซี ไปโจมตี ทุกคนเลยทุกคนก็เสียกำลังใจกันหมดนะครับคือไม่ว่านุ่นจะตัดสินใจอะไรเรายินดีหมดเลยเพราะว่าเป็นทางของเขาที่เขาเลือกเดินครับเรายินดีแล้วก็ฝากให้แฟนคลับทุกคนเนี่ยตาม support และให้กำลังใจนุ่นด้วยแล้วกันครับ
อย่างแฟนคลับบางส่วนก็แบบว่าลุ้นว่าถ้าสมมติมันจะมีโอกาสนุ่นจะได้กลับมาไหมอย่างเงี้ย
เอออยากให้เคลียร์ทั้งคู่เคลียร์ใจกัน
แบงค์มองยังไงครับกับเรื่องนี้
แบงค์เปิดไหมเปิดให้เขามาเคลียร์ไหม
อ่าหมายถึงว่ามาเคลียร์ใจเหรอครับ
เออเพื่อจะได้
โอกาสในการกลับ
การกลับร่วมงาน
ร่วมงานในวง
ในการร่วมงานนะครับแบงค์บอกเลยว่าแบงค์ร่วมงานกับนุ่นได้นะครับตรงนี้แล้วก็ยืนยันตรงนี้ครับว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัว ถ้าใครติดตามคณะศรรามน้ำเพชรนะครับจะรู้เลยว่าปัจจุบันนี้นะครับคนที่มีชื่อเสียงมี เอฟ ซี เยอะๆเนี่ย ที่ไม่ใช่ญาติก็มีนะครับก็ลองไปติดตามกันดูนะครับคือณตอนนี้ครับนุ่นก็ได้ตัดสินใจไปแล้วเนาะอย่างที่ทุกคนรู้นะครับแล้วก็เคารพการตัดสินใจแล้วก็ทุกคนก็มีทางเดินเป็นของตัวเองนะครับหลังจากนี้ก็อยากให้ แฟนคลับทุกคนนะครับตามให้กำลังใจ support ศิลปินที่คุณรักที่คุณชื่นชอบเราก็ต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับศิลปินทุกคนด้วยแล้วกันนะครับ